ครับ นนไทยรถไถมือสอง บ่าวจงพาเลาะ สวัสดีครับ สวัสดียามแลงครับพี่น้องครับ 17 เมษายน 2568 ครับ ขออนุญาตมารีวิวนะครับ เข้าใหม่สองคันนะครับ คันแรกครับเป็นหัวครับ อันนี้ถอดมาจากนะครับ โครงครับ โครงไม่พร้อมขายครับ เอาเฉพาะหัวมาครับ วันนี้เน้น 11 แรงครับพี่น้องครับ ET 110 ครับ 11 แรงครับ S Series ตัวนูนครับ โอเคครับ เดี๋ยวรอฟังเสียงนะครับ เสียงหวานอยู่นะครับ เสียงหวานอยู่ เสื้อผ้าอยู่ครบครับ อีกคันครับก็ 11 แรงเหมือนกัน อันนี้ RT ครับพี่น้องครับ RT 110 ครับ 11 แรงครับ โครงบิ๊กจิ๋วโฉมใหม่ครับ นะครับ พร้อมใช้งานครับ ไถไฮ่ไถนานี่ผ่านเลยครับตัวนี้ครับ พร้อมอุปกรณ์ครับ คาดผานถ้าเรามาพี่น้องครับ เหลือสลีพร้อม <laughs> เหลือสลีคาดผานครับ โอเคครับ มาเดินดูรอบๆ อีกรอบหนึ่ง โอ้ สวยนะครับนี่ โครงก็ถือว่าบ่ซึมครับ บิ๊กจิ๋วนี่ ถ้าใช้งานหนักๆ มันจะซึม ตัวนี้ถือว่าแห้งนะครับพี่น้องเด้อ ตามการใช้งานครับ ตามการใช้งาน มือก็นะครับ เจ้าของเพิ่นซ่อมสิลงนาครับ แต่ว่าเงินบ่พอใช้ว่าซั่นอะ เลยไปปิดมานะครับ ตัวนี้ของข้างบ้านครับ <laughs> S Series ครับ เอา อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนนะครับเด้อ สวัสดีครับ นี่ของแท้ครับ ของแท้ S Series ครับ รุ่นตลาดต้องการครับ เดี๋ยวพามากินไก่ย่าง KFC นิดนึง